อยากใช้เลยนี่
กับคุณ ชาวนะครับ คุณนนท์ครับ
กระดำ
ที่มันรายร้อยนัดกันว่าย่างวัวไอ้คุณนนท์สักหนึ่งตัวครับผมวันที่25นี้
นั่งออกมา
ก็เรียกว่า วันมงคลตำรวจ
ลงมือทำคือคำตอบ
ย่างวัวที่ร้านปรึกษาพก ย่างวัวหนึ่งตัววันนั้นก็จะมี เมนูอาหารตั้งไว้3เมนูครับท่านผู้ชมก็มีวัวย่างย่างตั้งตัวครับซึ่งก็มีเมนูแกงเลียง เรื่องในวัวนี่คือสุดยอดอันนี้คือเมนูนี้คือออกอ่อนครับผมแต่หลังจากนั้นพอวัวย่างได้แล้วพอทำตาเลือแต่ดอกกับเนื้อรีกลงอะไรแบบนี้เราจะแกงส้ม เนื้อวัวย่างครับผม
นี่มาคนเดียวกู
กับปีดังกลางๆครับผม
โอ้ยเงียบ เล็กๆเลย
ตอนนี้ครับตอนนี้เราอยู่ที่บ้านพี่พันธ์ครับผมชายาพันธ์กวนกลางครับ
ตับเรือ
ก็ มาในวัว เนะโดยบัง
บัง
แล้วก็ตีมัน กำลังจำเละวัวอยู่ ก็ วัวจริงๆกันหนึ่งตัว หนึ่งชีวิตนี่ก็ต้องขอบคุณเพราะว่า ตามมาเลยเดี๋ยวว่าเราเลือกเป็นวัวหรือว่าเป็นหมูตัวใหญ่ๆเนี่ยเพราะว่าหนึ่งชีวิต มันสามารถเลี้ยงคนได้เป็นร้อย เป็นสองสามร้อย เหมือนแต่ว่าพวกกุ้งพวกปลา หรือว่าอะไรเป็นเนี่ยก็มันหลายๆชีวิตรวมกัน หนึ่งชีวิตผู้ว่าทำกันเต่ากันเพราะว่าไม่ว่ากุ้งเรือปลาบางคนก็ว่าตัดใหญ่ตัดเล็กแต่ได้รับโกเมนคือ หนึ่งชีวิตคือเต่ากัน
แต่วันนี้
แบบเต่ากันเพราะว่าเหมือนกุ้งนี่กุ้งกับหนึ่งชีวิตบางคนว่าตัดเล็ก ก็ตามความเป็นจริงก็คือไม่ใช่ครับ ถ้าว่านับว่าหนึ่งชีวิตก็คือหนึ่งชีวิตทั้งหมดเลย กุ้งนี่ถ้าว่าเราเอามาเลี้ยงแขกเป็นหลักร้อยเนี่ยก็เราจ่ายอย่างน้อยก็เป็นพันตัวช่องรับพันตัว
มันตัว
ปลาก็เหมือนกันปลาถ้าว่า
เลี้ยงกุ้ง
เลี้ยงคนเยอะๆไปเนี่ยก็จ่ายเป็นร้อยตัว
เป็นรอยชีวิต
ร้อยชีวิตครับผมซึ่งก็เลยนี่ก็คือหนึ่งชีวิตแต่ว่า ก็พุ่นหนึ่งชีวิตแต่ว่าสูญเสียไปวันนี้แต่ว่าถ้ามาเลี้ยงคนได้เยอะว่า
ครับ
ก็เลือกสัตว์ใหญ่ครับผม คุ้มค่า
ครับผม
เดี๋ยวติดตามบรรยากาศเลยครับท่านผู้ชม
โอเค
ติดตามบรรยากาศการจำเละวัว
โอ้เย็นไงมา
วันเย็นเดี๋ยวคุณผัดมาผู้กองปามมาซึ่ง กุ๊กไก่มา
ครับผม แล้วงัวตัวนี้สักกี่คนได้กินเบียร์
200 ถึง 300คน
ต้องว่าคน
300คนบายบายแล้วก็กินคนละนิดแล้วอ่ะ
นี่เรามักกำขึ้นมาเบียร์
ข้ามคืนต้องมักหนึ่งคืนเพื่อความนิ่มซึม
ซึมซับเข้าไป
เครื่องมักสูตรพิเศษจะได้ซึมข้าวไป
หลับอันตรายตีจริงใช่ไหม
ให้กวางหรืออะไรตรงนี้บ้าง
กินให้อร่อยต้องใจเย็นๆ
เดี๋ยวต้นได้เครื่องจักรเลยไม่ยำข้าวอยู่วันไหนแล้วไม่อาบน้ำ
เสื้อใช่ไหม
คือมันออกรสชาติอยู่วันไหนแล้วเราไม่อาบน้ำเลย
เอาสวนมาเลยนะ หลังสวนมาเลย
ต้องสะอาดทีนึง ทำอย่าแคบ
เย็นเย็น
ใจอย่างลมใจเย็น กินตะกำกับ ชื่นใจ
เนี่ย
ไอ้พุงดำ
พุงดำมาเนี่ยอ๋อนี่ปลาไหล
ไปละไปละ
ปลาไหลอันนี้มีรังผึ้งกันเลย
อัน
ตัวนี้เป็นรังผึ้งครับผม
ไม่เล็กมันพุ่งก้อน
ไม่แดงก็
ของร้อยเนาะ
ตัวนี้เป็นรังผึ้งครับท่านผู้ชมอันนี้สุดยอดเลยครับ แล้วก็มีอันนี้ก็เดี๋ยวปลาไหล
กูไม่น่าเลยนะดูเก็บ
ผมมาทำรีบๆครับผม
อยู่นู่นแล้ว
อ๋อทำรีบๆไปเลยครับ
กลับไปเลยครับไปเลย
ไอ้ไรอ่อนไรอ่อนบังกินได้แล้วนะเดี๋ยว
มาเดี๋ยวไม่มีเลย
ไม่มีไรอ่อนเลย
ไม่มีไรอ่อนโอ้ยอ๋อตัวนี้ไม่มีไรอ่อนครับ
วัวก็เลี้ยงถึง
โอ้นี่คือรถของไรอ่อนครับท่านผู้ชม ไรอ่อนไรอ่อน ตรงไรอ่อนของเม็ดอยู่ในถุงครับผมส่วนนี้ก็เป็น นี่ไรเยอะไรเยอะ
อืม
อันนี้ไรเยอะครับ
ได้เยอะได้เยอะ ใจว่า
วัวใจวัวครับ เนี่ยนะมาท่านผู้ชมเลยๆ อันนี้นี่ตับมันกับหอย นาเล่ ครับครับโอเคครับท่านผู้ชม นี่กูมิดยกขึ้นว่าเจ้า คือกลัวว่า เลี้ยงที่มันไม่พอครับ เขาเลยจัดเครื่องในเลยครับเครื่องในไม่ใช่เครื่องนอกครับ อันนี้
ตอนนี้ว่า
ครับอันนี้ยัดไปประมาณ5 โลว่าจ้ะ ก็มีกรอบมีต่างตามดิบลีดมีต่าง
จะไปนั่ง
ตะไบนั่ง ปึงอย่างปึงไงอย่างกรอบแต่ว่าในว่าตรงนั้นคือ ยังไม่ออกมาที่ครับ
อยู่เป็นตัวเลย
อยู่เป็นตัวเลยอย่างนี้ของเราคือปลอมแล้ว ครับ
โอเคต้มก้นกันนั่นไป
ตำบล
ต้มก้นเลย
เอานี่เราทำคลังก็คือว่าทิ้งเลย
อ๋อนั่นก็ทำไหมล่ะ
ทำให้เรา ไม่เดี๋ยวมาใจ
เก็บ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 ปีเก็บเก็บ
วัตถุดิบเดี๋ยวก็เม็ดไปเตรียมมัน อันนี้จะบอกตีมัน อันนี้เราจะได้ตีมันโดยเฉพาะไม่แตะต้องของลูกค้า
ครับโอเคต้องทำอยู่ในนู้นเลย
ว่าเก่งเลี้ยงเอาไงวะตอนเด็กไว้ ขั้วเพชรหนับเดือกเสือกไม่ทันเลยครับอันนี้ก็คือ โอ้
โอ้เอามาแล้ว
ออกมาเลยครับ เดี๋ยวผมไอ้ที่เกี่ยวมันจุดเขาเร็วกัดได้เลย ตกลงกัดเลยครับผม
ไม่มีใครตัวบ้าใครมากันแล้วใช่อ่ะปัง
ตรงปักเลยมาแล้ว ปัดครับผมนี่ครับกันทำไม
อันนี้ ตุ๊ด มักงวดระยะมังยิมครับ
อ๋อ รวย
ตรงนี้ นั่นแบบหนวดระบาว
เป็นการขั้นตอนการมักเนื้อ
มักเนี่ย
เรามักไว้1 คืนครับเดี๋ยวยางตรงนี้
อืม ครับ
ครับ นี่รอบนี้คือเป็นการเทสเลยว่าการมักเนื้อ1 คืนเนี่ยหรือมั้งครับไปอยากให้เนื้อมันนุ่มมาเดิมครับ
อันนี้คือทำผือก่อนกัน
อันนี้คือเทือกบางพืชดอกเพื่อให้น้ำมักแทรกซึมเข้าไปใน ตัวน้องวัว
เป็นน้ำมักรูปไปเล็ดนะ
จ้าสูตรพิเศษกับสูตรของ ที่มันรายการระยะมันเงียบแบบบ้านๆครับผม
สวัสดีครับพี่บัตร สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับไอ้ย ตอนนี้เวลาประมาณ1 นาฬิกาครับ
อืม
1 นาฬิกาของค่ำคืนนี้
ก็ไม่ต้องใช้เวลาประมาณนี้ด้วยครับ
นี่ครับ
มีเรื่องอุณหภูมิอะไรกันมาเกี่ยวไหม
ใช่ใช่เราต้องการมักกลางคืน ซึ่งเรามันมักกลางคืนนี่เลย นี่คือกลางเล็กเลย โอเคครับ ได้เลยครับ
น้ำมัก
อันนี้น้ำมักสูตรพิเศษครับท่านผู้ชม ได้เร็วกับเราก็ ยัดเข้าไปเลย ให้แทรกซึมไปในเนื้อ
อุ่นเลยไหมไม่รู้
บนยึดครับผม อยากบอกท่านผู้ชมว่าคือนี่น้องวัวเราคือตัวเมียครับผม ที่ครับ
ร้อนเนาะ กำขึ้นมาพี่
ตามคืนต้องมักหนึ่งคืนเพื่อความนิ่มซึม
ซึมซับเข้าไป
เครื่องมักสูตรพิเศษจะได้ซึมเข้าไป
หลับอันตรายที่แท้จริงเนี่ย ความเย็นคงดี
ไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่นะ
ครับ
ยกหน้าไม่ต้องมาเลยใช่ไหมครับ
มาได้
หนึ่งสองสาม
ลงน้ำไม่หนึ่งดึงมาเลยเรากันเนี่ย
หนึ่งสองสาม โอเคหนึ่งสองสามโอเคครับผม
ได้
พี่ต๊อกไม่น่าเลย พี่ต๊อกคือพี่ต๊อก ไม่ได้เลยอย่าไอ้ดอกหลัก ไม่ได้เลย
พี่ไม่อะไรตรงนี้เลย
ได้โก๊กไม่ทันได้เป็นนายกครับ ขายยาอะไรนี่
อย่าเม็ดอย่าเม็ด
ขายยา
ครับตอนนี้ก็เดินทางไปตัดไม้ไปครับกับพี่ ต้องคน เอาทำการยางวัว ครับตอนนี้ก็เตรียมพร้อมที่จะไป ย้ายไปที่สถานที่ย่างครับผม การนู้ผู้กอง จอดรถรออยู่แล้ว
เนี่ยของจริงนี่ก็อย่างวันเลยนะ
เนี่ยก็จริงเลยครับ เห็นไหม เห็นไหม
เดี๋ยวตู้หน้าเลยนะคะดีเซล
ตอนนี้เราย้ายตับไปได้ไหม
ก็ไปร้านพฤกษาโฟก
หาดใหญ่
หาดใหญ่กับกลางบิ๊กซีร้านพฤกษาโฟกอยู่กลางบิ๊กซีหาดใหญ่
นี่พร้อมแล้วไหม
ฮะ
พร้อมแล้วไหม
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วก็มีโคมิดแล้วก็ที่มันส่วนหนึ่งก็รออยู่ที่ร้านพฤกษาโฟกแล้วแกงเลี้ยง
ไปแกงเลี้ยง
ไปแกงเลี้ยงตั้งไว้แล้วพลางๆแล้ว
ตั้งไว้เลย รีบตึงพาหัวขึ้นไปตั้งที่ย่างเลย
เอาปะนั้นนะ
เอาปะนั้นเลย
หนึ่งสองสาม
โก้เดี๋ยวมากันโก้เดี๋ยวมากัน โก้เดี๋ยวมากัน
จับ
เอา
เอาสู้เลย
หนึ่งสอง
เอาหนึ่งสองสาม
กลางครับไปกลางครับ
แกงเลียงรู้ครับ
ครับตอนนี้แกงเลียงกำลังแกงปรุงแล้วแกงปรุงแล้วได้เครื่องแล้วครับหอมแล้วหอมแล้ว
อันนี้ก็เมนูแกงเลียงครับแกงเลียงวันนี้ เมนูแรกคือออเดิร์ฟก็คือแกงเลียงเครื่องในวัว เมนูที่สองคือเป็นไฮไลท์ของงานวันนี้คือย่างวัวตั้งตัวครับผมแล้วก็มาย่างวัวที่เรียบร้อยไปได้ครับท่านผู้ชมคือแกงส้มวัวย่างหลังจากนั้นคือทำมันนี้3เมนูครับผม3เมนู
ปีใกล้ตกเลยใกล้ นี่ใช้เวลาย่างประมาณย่างเรื่อยๆนะครับประมาณชั่วโมงว่าๆก็เดี๋ยวก็เสื้อกินได้
เสื้อกินได้
เสื้อกินเรื่อยๆครับ ย่างไปเสื้อไป
ก็คุยกับกับย่างไก่กับหมูครับผม
เดี๋ยวโคมิด
อย่า
เดี๋ยวไอ้บังเอิญ
เดี๋ยวบังเอิญวันนี้ครับ
แต่ไม่แน่นว่า
โจ
นี่ตำรวจ
อันนี้ไอ้เขาได้รูปไอ้ดีได้รูปไอ้ ที่บ้านได้รูปกัน แบบเมืองระยำสมัยก่อนครับผมอันนี้ฟิวหลัก3 โล
นี่ครับไก่บ้านไก่บ้านครับผมไก่บ้านยาง กระเทียมพริกไทย
หมูย่างค่ะหมูย่าง
อันนี้ครับเลี้ยงไฟเลย
มาเร่ง
มาเลยเดี๋ยวมันจ่ายอ่ะนี่ผมมันได้ตรงกลางเราพี่
ดักหนึ่งอะไร
ใช่
ผมบอกจริงเนี่ยจ่ายผมบอกผมไม่ได้ทุกคน
อะไรครับ
เราจ้าง
หมายถึงไงครับ
หมูย่างเราจ้างมาแต่ไหน
อ๋อมือย่างนี่มาจากปากเกาเลยครับผม ผู้กองปั๊มกับปีหน้าเพราะว่าเป็นจ่าแล้ว
นะ
ณร้านปรึกษาโคกครับผมณระยะเมืองยิ้ม ใบมะกรูดครับท่านผู้ชม แกงเลียงตั้งแต่ว่าแกงได้แล้ว อันนี้ไปเล็กครับผมไปเล็กใช่ครับสวัสดีน้อง
แต่งเลย
ใช่ ป้ามาตั้งโค้เลยครับ
ที่โอ้นี่น่าจะเป็นแกงเลียงเครื่องในเนี่ย
ไหนก่อน
แกงเลียงไอ้แกงเลียงเครื่องในวัว
ครับ
แกงเลียงนี่เราแกงเลียงเครื่องในวัวเราไม่ได้พักเลยนะ
ครับ
เราไม่ได้พัก
นี่เครื่องในอย่างเดียวถึงไอเนี้ย
คือใช่เครื่องปรุงของแกงเลียงแต่วัตถุดิบเป็นเครื่องในวัว
เมนูสอง
เมนูสอง เป็นหัวยาง
หัวยาง
สูตรโกมิด
สูตรยำ
สูตรสยามเมืองยิ้ม
พี่เป็นชายชาติทหารพี่ขอรับประกันว่าพี่ยังรักสักชายเรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้องเรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจ พี่เป็นชายชาตรีควรหรือจังขยี้ประเพณีของไทย
เบรกกับใจเวลาประมาณไหนครับ
รักน้องจึงต้องมาขอแต่งถึงสินสอด
นาวารุกลงกับคุณ <laughs> เนี่ยทำบันนั้นตบไม่ได้ต้องกัน ถ้าบีบีกินแล้ว
ปกติคือกินได้เลย
<laughs> กินได้แล้วครับ
แต่ว่า
น้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางใน จะได้ใจเพื่อเปิดทางเข้าไปหานวลนางแม่ผิวสีไข่จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจให้สมกับที่ได้ยกขัน
นี่ครับ
สยามเมืองยิ้มครับ
ครับผม
วันนี้ยิ้มได้แล้วผมในใจสยามเมืองยิ้มวันนี้มีความสุขนะครับเชื่อเป็น
บ้านครับผม
กลุ่มปีที่เคารพนับถือกันมากนะครับแล้วก็รวมสนุกสร้างสรรค์ผลงานซึ่งกันและกันยาวนานครับสยามเมืองยิ้มสุดยอดครับ
อย่าลืมกินหัวย่างกันนะ
ยาวว่า เนี่ยไปโลอยู่ไปตามรอบเดียว
ไอ้ยา
ครับพ้นอยู่รถนี้พ้นอยู่เนี่ย
ไอ้ยาเดี๋ยวถ้ามันเดี๋ยวกลับไปนู่นไปก่อนแกงเลี้ยงในหัว
ได้ครับได้ครับได้ครับขอบคุณมาก
คืนนี้ต้องราตรีนี่ยาวๆ
ยาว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 
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
โดยความคิดถึงครับ
สวัสดีครับ ข้างในนี้ก็เป็น ตัวนี้ อยู่ในนี่เดี๋ยวป้ามายื่นมาบอกเจ้าเท้าเจ้าบ่าวก่อนครับ อยู่ในรูปได้ครับผม
นี่หลุดได้หลุดได้
นี่คือคุณนนท์ครับผมกับเจ้าเราเด่นรวย ครับ
โอเค
ครับ เดี๋ยวตามเจ้าบ่าวก่อนเดี๋ยวเจ้าบ่าวอยู่นะครับ
โอ้เจ้าบ่าวไปยืนสมัวเลย
ครับเจ้าบ่าวอยู่สมัวเดี๋ยวเจ้าบ่าวอยู่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เล่น
พบเพื่อนกับบังกันไหม พบเพื่อนกับบัง บังโคมิด
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เราเล่นอยู่ยูทูบ
อ๋อ เจ้าบ่าวของเราวันนี้
ครับ
กับคุณดอน
ครับ
เจ้าเราเดือดเลยครับ
สวัสดีครับน้องกันหรือว่าคุณกัญญา
อ๋อคุณกัญญาน้องกันเนี่ยครับ
เป็นไงบ้างครับเค้กมาเยอะไหม
เค้กแต่ว่ามันเป็นกับเรื่องพ้นนิดนึงก็แต่ว่าถ้ามี กับมันดีว่านี่แต่กับมัน
คนยอมเลย
จุ่มยืนหัวใจ
จุ่มยืนหัวใจตะกี้
วงเสาปราไดครับตัวนี้ปีเก็บ
โอ้เล่น
เล่นตัวนี้ไม่ครับคือตกยืนมาเล่นตัวนี้วันนี้
อ๋อโอเค
นี่ปีเก็บวันนี้มีนายอาหูมาด้วยครับ
ต้องได้เดี๋ยว
อันนี้คุณสุบัติกับทีมมาโรครับ กัดไม่ได้เลยกับคนนี้
กัดได้ครับ
สวัสดีครับไก่ครับ
โรดน้ำปลาอยู่นี่
โรดน้ำปลา
โรดน้ำปลาอยู่ยังไม่ได้ดี
ไอ้ ปีดูตั้มครับผม นี่ว่าวตายครับครับนี่ครับสวัสดีครับ นี่ปีปั้นกับปีเบาเดี๋ยวนะดักอีกคนนึงกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยาวไปแต่นั่นดีครับ
ปวดดีมากครับแมว
หมดหลังหมดหลัง
แมวกล้าว
หมดหลังหมดหลังไม่ไปเลย
หมดหลังหรือแมวกล้าว
อันนี้ลูกปีปีย่าครับบริษัทไทยอินเตอร์เซาเทิร์นปากใต้ครับ
ยา
พี่ยัดสวัสดีครับพี่ยัดสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับพี่นารุ่งครับผมพี่รุ่งนี่รูปแบบรุดล้อครับผม
นี่กัดไม่ได้เลย
ครับเมื่อย่างเมื่อเฉือดเมื่อหันเมื่อตำหัวครับผม
ก็ต้องทุกอย่างเลยพี่
ครับต้องทำตัวอย่างครับผม คือบาโยครับผมคนบาโย
บาโยบาโยบาโยครับผม
โอเคครับท่านผู้ชม ล่าไปด้วยหัวย่างครับเดี๋ยวปบกันตอนเดี๋ยว หัวแกงกล้ำครับ
การที่เราเอารถเอาเรือมาจัดเทว่าเราเอาลักกิโลมาจัดเนี่ยครับมันมีเทมาเทไปเรือคืออะไรรถคืออะไรลักกิโลคืออะไรนะครับนะมันมีเทมาเทไปตั้งเพและขอเรียนเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวขึ้นบนเวทีด้วยครับบ่าวคนพองครับย้อนขึ้นเวทีรู้ได้หลักย้อนอยู่เว ครับเป็นพิธีการเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอเรียนเชิญเจ้าภาพไม่ใช่เจ้าภาพครับเป็นผู้ใหญ่เททางควายเจ้าบ่าวและเจ้าสาวให้ความเคารพนับถือเรียนเชิญท่านวิทุ่งเวชทิศครับ ก็เรียนเชิญให้โอวาทให้เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวก็เรียนเชิญครับ
วันนี้เป็นวันมงคลสมรสของน้องขอบคุณอีกทีหนึ่งสำหรับพิธีกร ซึ่งอีเบลอกันอยู่ในพวกเราเนี่ยแหละ จากนี้ไปก็ ก็กับพบกับพิธีกรและวงดนตรีเป็นกำนันต่อไปครับขอบคุณครับ
เห็นแต่เห็นไม่ได้ออกใน YouTube วันนี้ได้ออก YouTube แล้ว
ยุดแต่น้องเย้
โอ้ขอโทษ เล่นมาลาบททุนกูเชิญครับเชิญ
สวัสดีทุกคนนะคะทั้งพี่ทั้งน้องทั้งเพื่อนทั้งที่มาแขกเกแล้วก็มาไกลๆโดยเฉพาะเพื่อนกัน
ใจเราเล่นกัน ขอบคุณครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนผม
ประมาณ 40%
ครับโอเคครับท่านผู้ชมก็คือนี่คือบรรยากาศของงานแต่งงานของคุณอ้นครับผม แล้วก็เจ้าสาวแสนสวยของคุณอ้นวันนี้ก็จะด้านที่ร้านเป็นรักวก วันนี้เมนูที่ออกไปก็ มีไม่ว่าตั้งเป็นแกงเลียงเครื่องในวัวตั้งตัว วัวย่างตั้งตัวแล้วต่อไปก็เป็นจะจัด เมนูแกงส้มวัว ตั้งตัวเราครับท่านผู้ชมก็ บรรยากาศของงานวันนี้ก็เป็นไปด้วยความสนุกสนาน ฝนตกมังก็ถือว่าไอ้พ้นเราอยู่ใต้กว่าอย่ากลัวอะไรกับฝนกับท่านผู้ชม ก็วันนี้ก็มี วงที่มาเล่นหลักๆก็คือจะมีวงปกติก็คือวงที่พฤกษาโฟล์คเล่นอยู่แล้ว เล่นอยู่แล้วแต่ว่ามีวันนี้ก็คือเริ่มก็คือน้องต้น วงโซบะเลยน้องต้นปีแก๊ป แล้วก็มีนายอังโอบาร่าจากไก่ประดัด ก็ได้มาเจม เปิดความสนุกสนานแล้วก็ตอนนี้กลับไปเรียบร้อยว่าต้องมีงานอีกทีแล้ว ก็ต้องครับขอบพระคุณท่านผู้ชมครับ วันนี้กับท่านผู้ชม คาดไม่ได้วันนี้คือเจ้าภาพต้องขอบคุณเลยครับโดยเจ้าบอกคุณอ้นและเจ้าเต้าปีเหล็ก แล้วก็ หลายๆท่าน ที่เป็นเจ้าภาพทุกๆท่านแล้วก็โดยเฉพาะ ที่ม่านรายการสยามเมืองยิ้มครับคาดไม่ได้เลยครับ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นพีเอ พีบีจ้า พีตั้ม ผู้กองปามคุณรูปัด น้องแง้งน้องกันน้องกาย แล้วก็หลายๆท่านครับวันนี้ก็กุ๊กไก่ ครับ วันนี้ก็ปีชาติ จากที่บ้านจังกลหลวงพี่ใหญ่ แล้วก็มีปีนารุ่ง ก็คาดไม่ได้ครับวันนี้ก็ ทริปนี้ก็ได้รับนุนโดย หลายๆท่านแต่คาดไม่ได้คือมีการ บริษัทตีนเดือดเต้นกับท่านผู้ชม รับเหมาก่อสร้าง แล้วก็มีบ้านวัดชลดาและที่ดินครับ เป็นสปอนเซอร์ในการทำวิดีโอ ในการเดินทางของเทียมันสยามเมืองยิ้ม กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่ติดตามชมสำหรับวันนี้ก็เป็นและทีมงานรายการสยามเมืองยิ้มต้องเราก็มาสวัสดีครับ
ถึงสยามเมืองยิ้มรับย่างวัวทั่วประเทศไทยไหม
ถ้าท่านผู้ชมสนใจครับ 081 896 7491กับตัวโควิดโดยตรงเลย แล้วท่านจะมีคำตอบ เก็บนี่
เนี่ย คุณเบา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  ซ้ายซ้าย ออกสตาร์ท
เลยจัดเลยจัดเลยจัดเลยครับ เราดูทำไม ใช่เพราะว่า
มียาเสพติดไหมที่เนี่ย
ไม่มีกับ กายหมดแล้วกับ
ฮะ
ถ้าจะเอารอสัก2-3 วัน
ไม่เอา
ไม่เอาแล้วตามใจอย่างกันแล้ว